หลายคนต้องการโอกาส ต้องการความสำเร็จ แต่ ต้องรอให้พร้อมแล้วค่อยลงมือทำ แล้วความพร้อมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะคะ ถ้าวันนี้คุณยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ พอลลีนาเน็ทเวิร์คพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนแล้วค่ะ
ทำธุรกิจพอลิน่า ที่สำคัญคือมีสุขภาพดีและมีรายได้ ยัง เป็นการเปิดโอกาสส่งต่อโอกาสให้กับคนที่เรารู้จักและไม่รู้จักให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้นและมีรายได้ ที่สำคัญคือทำแล้วได้ตังค์ได้เที่ยวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ทำธุรกิจพอลิน่าทำให้ผมมีธุรกิจเป็นของตัวเองและมีรายได้เข้าบ้านอีกทางหนึ่งทำให้ผมอิสระการเวลาครับ
ค่ะธุรกิจพอลีนาเน็ทเวิร์กนะคะดีมากๆเลยนะคะมอบทางด้านสุขภาพของเราให้เราสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะคะและยังสามารถสร้างรายได้เสริมเข้าครอบครัวได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะถ้าใดสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือเป็นธุรกิจของตัวเองอย่าลืมนะคะติดต่อกับหัดฤทัยได้พอลีนาเน็ทเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลยใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีค่ะ
ดีมากมายเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องสุขภาพดีค่ะพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ พร้อมกับมีรายได้ที่ดีด้วยนะเพราะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสได้ท่องเที่ยวสัมมนาต่างประเทศนายนาได้มีโอกาสไปหลาย ๆ ประเทศแล้วค่ะ และที่ดีมากๆนะคะสำหรับนายนานะคะ ได้พัฒนาตัวเองได้พัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ใครๆก็ทำได้ทำง่ายมากๆเลยและท่านใดสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดกับนายนาได้เลยนะคะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีกับโอกาสดีๆที่ทำได้เลยค่ะ
ดีครับดีหนึ่งได้สุขภาพด้วย ได้ท่องเที่ยวด้วย และที่ทุกท่านก็ไม่ปฏิเสธเนาะคือตังค์ครับตังค์
อืม
ตรงนี้มันได้ควบคู่ด้วย ดีดีครับดีดี ถ้าท่านไหนที่ ยังไม่ตัดสินใจก็เรียนเชิญครับร่วมหุ้นธุรกิจกันได้นะครับผมทำง่ายแค่ปลายนิ้วธุรกิจ
ผมนะครับอดีตซาเล้งเก่าๆครับแต่ผมมารู้จักกับบริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์กนะครับผมทำธุรกิจพอลีนาเน็ตเวิร์กเป็นอาชีพครับผมได้ทั้งสุขภาพนะครับได้ทั้งรายได้และอย่างท่องเที่ยว โดยเฉพาะผมนะครับเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานนะครับผมอยากให้ลูกหลานผมและครอบครัวผมมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายครับผมเยี่ยม
ครับ
มันดีมากๆเลยไม่อยากจะบอกนะคะสำหรับสรินนะคะทำงานประจำด้วยนะคะก็มาทำในส่วนนี้เป็น รายได้เสริมนะคะและที่สำคัญเราได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนที่เรารักด้วย นะคะอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสนะคะในการหารายได้เสริมนะคะนี่เลยพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็ดดีอุไรวงศ์วดีนะคะ ที่ก้าวเข้ามาในบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กคือหนึ่งเราทำกิจกรรมส่วนตัวอยู่ที่บ้าน แต่เรามาทำตรงนี้ได้ทั้งสุขภาพ และได้ทั้งไร่ทั้งสวนและก็สมแดงอะค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีค่ะ
คือหนึ่งได้สุขภาพที่ดีสองได้แนะนำผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพให้เขาดีขึ้นค่ะ ที่สามแถมได้ ธุรกิจที่ดีและได้ท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ว่าจะทริปอะไรค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือหมายเลขโทรศัพท์ได้นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ไอคอนเสน่ห์จันทราสายครับ ที่ก้าวเข้ามาสู่ ธุรกิจดีๆ แบบนี้นะครับ ก็ เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ และเพื่อการเกษตรที่ลดต้นทุน ได้ท่องเที่ยวและยังมีที่สำคัญครับ ยังมีธุรกิจที่ดีๆ แผนการตลาดที่มั่นคง สำหรับตัวเองนะครับ
ครับก็คืออันดับแรกเลยถ้าเราทานผลิตภัณฑ์สินค้าด้วยนะสุขภาพของเราจะดีมากๆเลย นะฮะถ้าทานประจำนะ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนี่ถ้าเราต้องการรายได้เนี่ย มันก็จะมีรายได้เพิ่ม
เน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวพอลิน่าค่ะ